สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูโฟกอยู่ที่เอ่อพี่เอ่อเทียรี่
อ่ะ
เมฆวัฒนานะคะ เป็นจำได้ไหมคะ คนไทยในอังกฤษจะตื่นเต้นมากนะคะ วันนี้ได้มาเจอกันแบบว่า โอ้โห อย่างใกล้ชิดมาก แล้วก็พี่เทียรี่มีเทคนิคที่จะมาบอกลูกหลานของเรานะคะ ให้พูดภาษาไทยให้ชัด โดยเฉพาะรอเรือกับลอลิง พี่เทียรี่มีเทคนิคอะไรคะ
ก็กลั้นหายใจเต็มที่นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ แบบเนี้ย
โอ้โห
แล้วมันจะสร้างกล้ามเนื้อลิ้น
ค่ะ
เราจะพูดรอเรือรอลิงชัด ในขณะเดียวกันเด็กก็จะได้ขยายปอดด้วย
เหมือนกับ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เด็กที่โรงเรียนผมโอ้โห
พูดชัดกันหมดทุกคน พูดภาษาไทยชัดหมดทุกคน
ชัด สอนภาษาอังกฤษด้วย สอนภาษาอังกฤษนั่นก็ถูก
อ่า
แล้วก็ใช้วิธีตะเบงเสียง เช่น เอ้ย นี่อะไรเงี้ยเพื่อให้ปอดเนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราพูดเนี่ยปอดมันจะขยาย พี่สอนนักร้องหลายคนที่พี่ทำอ่ะอย่างเล็กฮิโก้อย่างเงี้ยพี่ก็สอนหมดเพราะว่าเขาอยู่อังกฤษไง ทีนี้ภาษาไทยเขาไม่ค่อยชัดใช่ไหม พี่ก็เลยสอน อันนี้ไปสอนเด็ก ประมาณไม่ถึงอาทิตย์อ่ะรอเรือรอลิงจะชัดหมด
โอ้โห ต้องขอบคุณพี่เทียรี่มากเลยนะคะ ที่ให้เคล็ดลับดีๆให้กับลูกหลานของเราลูกศิษย์ลูกศิษย์ของครูโฟกทุกคนนะคะ จะต้องไปฝึกรอเรือให้ชัดนะคะ แล้วก็ทำคลิปอวดกันนะคะ
ไปไปเปิดได้เลยเนี่ยโครงการพี่อ่ะโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์ หลวงปู่ภูพานอุปถัมภ์
อ่า สาธุค่ะ พี่เทียรี่ก็สนับสนุนเด็กไทยที่เมืองไทยให้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันด้วยนะคะ ต้อง
ต้องเข้าใจนะว่าเด็กยากจนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสหรอกที่เขาจะมาเรียนในกรุงเทพแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีมากก็คือเมื่อก่อนเนี่ย โรงเรียน ต้องไปพึ่งวัดพึ่งชุมชนที่นี่ไม่ตอนนี้ไม่ใช่เลย ชุมชนน่ะกับวัดมาพึ่งโรงเรียนเพราะว่าเด็กปลูกผักเองเนี่ยโอ้โหแบบ มีทุกชนิดอะโวคาโดเงาะโรงเรียนมีสระน้ำเลี้ยงปลาทุกอย่าง
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วเด็กทำได้ทำเองเนี่ยนั่นหมายความว่า ตอนนี้ขายด้วยแล้วก็ ตอนนี้กำลังทำเป็นสหกรณ์ซึ่ง เราเอาเงินให้พ่อแม่กับป้าไม่ได้เดี๋ยวไปถลุง ก็จะมีสมุดแบงค์
อ่า
อ่าพอนี้พอรายได้เข้าปั๊บเนี่ยก็จะเข้าไปสมุดแบงค์ของครู
ค่ะ โอ้โห
ผมทำแบบนี้
พี่พี่เทียรี่ทำโครงการที่ยั่งยืนมาก
ทำ ทำตามองค์พระราช องค์
โครงการพระราชดำริ
องค์องค์พระราชดำริของในหลวงของเก่าทุกอย่างไปเปิดดูได้เลย
ค่ะ สุดยอดมาก สุดยอดมากๆพี่เทียรี่นี่คือแบบว่าอุดมการณ์เดียวกันน่ะ
อ่าดูพิมพ์เลย ดูดูดูพิมพ์เลย
ค่ะเดี๋ยว
โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์
ค่ะ เดี๋ยวเอ่อครูโฟกจะต้องไปเอ่อเยี่ยมที่โรงเรียนของพี่เทียรี่นะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมเด็กๆที่นั่นนะคะ ว่าเด็กๆที่เมืองไทยของเราตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ดีขนาดไหนที่พี่เทียรี่ได้ไปทำโครงการสืบสานพระราชดำริของในหลวงของเรานะคะ ซึ่งสุดยอดมากๆนะคะ เดี๋ยวครูโฟกจะขึ้นชื่อโรงเรียนให้ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ไปเยี่ยมโรงเรียนนี้นะคะ ไปทักทายเด็กๆนะคะ
โอ้ตอนนี้มีคนมาเยี่ยมโรงเรียนเยอะมาก
เยอะมากเลยจริงๆอ่า
แล้วมาขอดูงานแล้วไปทำตาม เพราะว่าเด็กพวกนี้เขาจะได้มีอาชีพ ซึ่งเขา
ค่ะ
การเกษตรเนี่ยเราเราเป็นปลูกแบบ ผสมผสานไงมันจะมีพืชทุกอย่างผักนี่แบบโอ้โหพุ่งอย่างยักษ์เลย
อ๋อน่าน่าน่าสนใจมาก
จากสนามบอลซึ่งเป็นก้อนหินน่ะ
ค่ะ
คือผมที่ก็สั่งถมดิน
ไปพัฒนาหมด
ครับถมดิน
ทำหมด เป็นพื้นที่สีเขียวปลูกผักได้
ถมปุ๋ย และใช้ปุ๋ยคอกไม่มีสารพิษอะไรทั้งสิ้น
สุดยอดมากเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยจะต้องไปไปเยี่ยมชมโครงการค่ะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นโครงการนี้ให้ทุกคนได้ถ้าหากว่าคนไทยในอังกฤษนะคะไปนะคะก็ไปเยี่ยมชมโครงการเป็นโครงการตัวอย่างได้เลยนะคะขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพิมพ์ โอ้ตอนนี้เป็นโครงการตัวอย่างของประเทศไทยไปแล้วฮะ
อ่า
เพราะว่าพระเทพท่านต้องการให้เป็นอย่างนี้ท่านบอกโอ้โห มันต้องอย่างนี้
ค่ะโอ้นี่คือคือสุดยอดมากๆนี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย
คือเราก็เราอยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ถูกต้องที่
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำ คนไทยคนไทยก็ต้องรู้จักภาษาไทย
ใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่ครูโฟล์กทำอยู่ตอนนี้เพื่อสนับสนุนให้ลูกหลานของเราที่เติบโตอยู่ที่ต่างแดนได้รู้จักภาษาของแม่วัฒนธรรมไทยของแม่นะคะเพื่อสืบสานรุ่นสู่รุ่นกันต่อไปพี่เทียรี่ฝากพูดถึงเด็กลูกครึ่งที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่ตอนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ก็สำหรับเด็ก
แม่สนับสนุน
สำหรับเด็กลูกครึ่งก็คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไว้นะครับเพราะว่าภาษานี่มันติดตัวกับเราไปตลอดชีวิตซึ่งเป็นประโยชน์มาก นะครับ
ค่ะโอ้ขอบคุณพี่เทียรี่มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ได้มีโอกาสที่ดี
ครับ
ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร
มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา หมู่มวลวิหก เหินลมอยู่กลางเวหา จะกลับคืนสู่ชายคา ชายป่าคือแหล่งพักพิง